พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ผักบุ้งผักบุ้งบานหมู จ้าเอ๊ะเจ๊พรจ้าเอ๊ะเจ๊พร <laughs> มาบ้านพี่สาวพี่น้อง เอาเห็ดมาส่งเพิ่น เอาเห็ดมาส่งเพิ่นแล้วบ้าน เอ็นเบิ่งบักพริกเพิ่นเบิ่งบักพริกฝรั่งเศสบ่แดงเด้อุ้ยนี่ผักแป้นงามแท้ อาเจ๊พรแค่ที่กุยชัย
Oui,
ผักแป้นพี่น้องแล้วปลูกโอ้ย
oui.
พุ่นน่ะป๊อเจ๊พรก็มอจุว่าแฟพุ่นน่ะเอ่อจุลินทรีย์สู่ฟอย น้ำเหม็น
Non, parce que les oiseaux qui, qui, qui toujours qui creusent.
<laughs> Là, je prends il fait de mauvais déjà.
Oui,
Je sais pas si va être rouge, hein.
oui. On verra si attend les fin les mois peut-être.
Mm. Ouais, ouais. Il y a beaucoup là.
Hum, il en est beaucoup.
พี่น้องพามาชมสวน ชมสวนฝรั่งเศสป๊าดต้นกล้วยพุ่นน่ะต้นกล้วยแล้วแล้วห่อข้าวต้มพี่น้อง
Il en est beaucoup.
เก็บพ่อนก็เอาเห็ดมาฝากออกจากป่าอันนี้หวานหางจระเข้ จระเข้จระเข้ ชมสวนชมสวนเจ้าพี่น้องจ๋า อืมจุบลองบุกุปีมอง แล้วเจพรจะจิบเขียเทศ
Parce que quand on, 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 on met la graine nous-mêmes, après quand on voit, on peut on plante.
เมเมส พุก
Comme ça.
<laughs> อันนี้ พัก
C'est quelqu'un qui donne un, un ça, ça va.
อันนี้พัก บุ้ง <laughs> อันนี้ตะไคร้ อันนี้ตะไคร้หัวจิงไข่ใบบักกูดบ่มีโอ้บักกูดมีอันนี้ผักบุ้งโอ้ยผักบุ้งก็ใส่อันนี้ตัวนี้ไหมพี่น้องไม่จ้าเอ๊ะ <laughs> จ้าเอ๊ะ <laughs> ป้าป้าว่าไงเดี๋ยวปีมอง
Ah bah oui, oui, dis donc, t'as- tu- tu- il y en a tout partout là.
Ouais, tu fais vidéo là. Oh, mais tu machin.
ไม่ดูบอกได้แล้ว
<laughs> Non, des plans. Oh, il y a des plans. อ๋อจะสิผักหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง อันนี้ก็แม่นยังนี่จ้าสิกล้วยนอนอยู่หุ่มอารมณ์บ่
Le le là.
อ๋อทุนอ๋อเจพรต้นทุน
Non.
อันนี้ทุนเนี่ยพี่น้องนี่มีหอดทุน
Oui.
อ๋อผักบุ้ง
Oui.
อืม อ๋อเนี่ย
Le sang.
เล็กไข่ส่ง
Je prends dedans après.
<laughs> จะ พูดเป่าตู
Et t'as de l'eau? T'as de l'eau?
Non, il n'y a pas l'eau.
Il n'y a pas l'eau?
Il n'y a pas l'eau, mais regarde, quand je mets comme ça, il faut bien, hein.
D'accord.
Il faut bien.
ไม่ไม่ไม่เคยเรียนเบียงชาเลออันนี้ผักบุ้งเฮือนผักบุ้งพี่น้อง
Oui.
โอ้อันนั้นก็ยัง อันนี้บักอื้อ ปุ่นนะพี่น้องสวนน้อยๆแต่ว่าถ้ามันปลูกเอเล่เลยนี่ ฮะน้อยๆได้นี่ ปุ่นนะเราปลูกหมด เจพรอันนี้บาซิลิก
Oui.
ปูดเจพร C'est beau ça.
Oui.
Je prends euh, un branche pour semer.
Pourquoi? Pour euh, planter?
Oui. อย่า งามบ่พี่น้องหูเสือ
Pour planter, sinon je enlever le, le... Il y a Euh, comme ça, il y a racine là. C'est enlevé comme ça pour toi.
อันนี้ดอกไม้อันนี้บักอือบักซิทุย สวน อันนี้บ้าน moissy บ้านหลังเก่าข่อยพี่น้องบ้านหลังเก่าข่อยอยู่ข้างกัน เอาเห็ดมาฝากแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังบ้านมีอย่างแน่ พี่หานยืนหา <laughs> ซอยหน่อยเราปลูกเบิดเรามันเราก็ปลูกก่อน ปลูกอย่างงามเบิดอันนี้ต้นทุนพี่น้อง ตะกี้ข่อยอยู่ไกลๆแล้วเราแจกข่อยกินนะอันนี้ผักแป้นปุ่นนะอันนี้ก็ปลูก อันนี้ขิง ปุ่นนะพี่น้องแล้วตรงน้ำฝนไว้คือบ้านเฮาเลยเด้ อันนี้แกนร้อนยังนี่ <laughs> แกนร้อนน้ำฝนอ๋ออันนี้บักทั่ว มัก ถั่ว
Bon, c'est enlevé comme ça pour toi là.
บักถั่ว
Parce que ça, ça c'est c'est dans le comment dire, dans le pot euh,
ปลูกแม่ น้ำฝน
se met dans le pot euh, le truc là.
D'accord เจพร d'accord merci อันนี้ผักแพรวพี่น้องอันนี้ผักแพรว แล้วปลูกหมดนะเคียงหัวมีประโยชน์หมด แต่กี้มีแต่ข่อยมาเก็บกินน้ำเหล้าพี่น้องอยู่ไกลๆ
Quand je mangeais, je, je, je mets dedans.
โอ้ตะไคร้
Je mets dedans, mais après là.
ตะไคร้ แม่นอันนี้มากันฟักแมวเนาะ
Regarde, ça c'est pas.
โอ้เจพรนี่อีปูเสเบียงหรือเจียงล่ะ เบิ่งหูเสียแล้ว Non, je veux- L'autre, ramasser les feuilles pour manger, là. Je vais prendre quelques feuilles.
Oui, oui, oui.
Je vais prendre l'autre parce que ils sont plus gros.
Mm.
ว่าผักแพรว
C'est, c'est déjà. Euh,
อ๋อจีพอจะไปพังซัมเปอร์ล่ะ ผักข้าวตองไว้
un peu.
ผักข้าวตองพี่น้องงามยังงามนี่ เห็นบ่เพราะว่าข่อยสิเอาอันนี้ได้ข่อยสั่งแล้ว ให้เราปาดให้ <laughs> อันนี้ผักแป้น ผักแป้นเราก็งาม อู้ งามแท้ปะพี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเบิงฝากฟักแมวชายศชื่อว่าภาษาฝรั่งเศสคือชายศเนาะเจพรเนาะ มึงเราเห็ดข้างให้อู้สิโบสะ พูดน่ะปื้ออย่าบุกู
C'est coupé de pour toi là.
มีหลาย มีหลายพี่น้อง อุ้ยงามแท้ ชมสวนชมสวน แล้วปลูกวัด ของเจ้าของกวางคือว่าปลูกหนอภาษีว่าเด้ <laughs> แล้วมือเย็นพี่น้องแล้วมือเย็น แล้วเหมือนมือห่อนป้าเป้าแกชายศ
Ouais, ouais.
โอ้สิโบ อันนี้หมากน้ำ โอเคเลย หมาก ฮะหมากน้ำก็มีพี่น้อง อ่ะพี่หานชมสวนซิโบชายศนะ เราเอาอันหูเสียข่อยไปปลูกของข่อยมีอยู่แต่ว่าของข่อยขึ้นบ่ดี ตรงนั้นดิปอมสตนนี้เฉพาะ Si moi y en a, mais il y a plein de verre.
Euh, si.
Je veux pas
Oui, moi aussi.
oser donner. Je pense à toi.
Non, non, moi, moi, moi aussi c'est pareil.
Mm.
Hein. Mais après, ça fait compote, ça fait le, le truc de ce donner à toi pour, pour goûter là.
Mm. อืมนี่อย่างนี้
กะเพรา Ah oui, c'est ça.
กะเพรา อืมกะเพรา
Oui.
อันนั้น อืมเอ่อ กินกับ les fait les sauter les là
Ừ, là pour pour prendre le grain pour la prophète.
mais tu tu gardes les oui
Tiens, pour toi.
อืม อัน
Comme ça, tu tu
oui tu me donnes oui merci pour pour les graines อืมบักดาม
oui.
มีแต่แนวเบิ่งนี่ใบมะกรูดชิเบว่าแหลมเนี่ยเฟยชีทงเนนเจ้าพร มีสวนสุยางพี่น้องเราปลูกหมดเด้ ทำกัน <laughs> คุณ อันนี้คือต้นนั้นเจ้าพร
Hmm?
เจ้าสิมิดีกำมังซะ
Oui.
ฝ่าทลายโจรพี่น้องเปิดทะเบียนดู
Oui, euh, c'est c'est quelqu'un qui vient euh, des États, États-Unis, là, mais pour moi.
เดชิโน ฟ้าทลายโจรมาจากฝรั่งเศส
Après, c'est c'est donné à, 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 pour maman Sophia.
อยู่ เออ
Tu veux planter, c'est c'est enlevé à
ฟ้า Non non tu as gardé pour toi เจ้าพร Après tu vas l'hiver moi j'en ai plein les plants rentrer d'hiver ฟ้าทลายโจรแล้วเสียข่อยปลูกข่อยบ่ปลูกพี่น้อง La prochaine fois je vais chercher
Je sais pas si, euh, si, si, supporter idée, là, non?
<laughs> ยาดี น้องน้องน้องโอ้บักแตงหรือกองกอมเหรอ
Non? Oui. <laughs>
มีหอดบักแตงข้างพี่น้องชีนูอ่ะเจพร บักแตงตุ่ม
C'est croix, hein?
วิสิชีนูอันนี้มากับ แล้วปลูกมดด้วยพี่น้องนี่อันนี้มากันฟักแมวนี่กระถินปุ่นน่ะเราเห็นเฮี้ยนให้ผักอ่ะ มีหอดผักกระแยง มีผักแพรวผักแพรวกะเพราอืม แล้วมาปลูกแต่เราบ่ค่อยกิน ข่อยอยู่ไกลซื้อข้างสันข่อยมาเมียนเบิดแล้ว นี่ ต้นบะกูดอ่ะ จะมาจากปีแล้วนี่ ของข่อยบ่ใหญ่เปิดผักกระแยงใส่ขุเลย มีหอดอันนี้พี่น้อง เอ่อ อีหยังก่อนนี่ผักแขวเลื่อยเนาะ วางสั่นละ พาชมสวนพาชมสวนพี่น้องโอ้อันนี้แล้วกาเบี้ยบะกูด พอได้มีแห้งเออมันไปผู้นั้นไปบ้านข้างกัน ไปปะเออเจ้าพ่อน้อยเนี่ย นี่ปาซีแล้วว่าสิว่าสัง เรือชายศเหรอ
Oui, c'est
<laughs>
voisin.
เฮ้ยฟักแมวไปบ้านเขาพี่น้อง <laughs> โอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ผลเรากำลังตัดตัน ตัดผักแพ้วให้ข่อยมาข่อยต้องมีแนวใดปะนะแล้วว่า บ่มามือเปล่า <laughs> อันนี้น้ำฝนอันนี้แล้วปลูกหอมแล้วคนมันปลูกพี่น้อง
Maintenant, ce plan,
อืม
pourquoi
ขอบคุณใน ไลน์จ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ce plan beaucoup?